วันนี้เรา มาทำ เบาะ นะครับ นั่งก็เป็นนอนเอ่อนั่งก็เป็นเบาะนอนก็เป็นเตียงนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เขาจะปรับแบบไหน นะครับ อันนี้อันนี้เป็นรถป้ายฟ้านะครับซึ่งไม่ไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายนะครับที่มันไม่ผิดกฎหมายเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยข้างหน้ามันมีสามที่นั่ง แถวสองมีสามที่นั่งแล้วก็แถวสามเนี่ยอันนี้เราพับเก็บขึ้นไว้นะครับ เป็นสี่ที่นั่งก็ตามกฎหมายกำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ นะฮะ เลื่อนง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ปรับขึ้นหน่อยปรับขึ้น อ่าปรับขึ้นนะครับ อ่าอ่าปรับลง ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ใส่ดูไง
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ อ่ะอ่ะปรับลง นะครับกดแล้วก็ปรับลงนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะทีนี้ เลื่อนเลื่อนตัวเลื่อนตัวหลังเดินหน้ามานะครับอันนี้ของเราเลื่อนได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอันนี้หลังขาหลังเลื่อนนะครับ นะอันนี้เลื่อนนะอันนี้ข้างหลังนะครับอ่ะ ไปเลื่อนไปเลื่อนข้างหลังมานะครับ สามารถเลื่อนมาให้ชนนะครับพอเลื่อนชนเสร็จปุ๊บเราก็ปรับ นะ เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังสูงไปยังสามารถปรับได้อยู่นะครับ
โอ้ยค่ะ
อ่า ฝั่งนี้นะครับก็สามารถที่จะเวลานั่ง
แป๊บนึงนะ ชิดไป
ไปข้างหลังปรับขึ้นมาก่อน อ่าปรับขึ้นมาปรับขึ้นมาปรับขึ้นมาเลยดิปรับขึ้นมาเลยนอนลงไปเลยนอนไปเลยเออปรับขึ้นมา ปรับไม่ปรับขึ้นมาปรับอ่าโอเค อ่ะเลื่อนถอยหลังไป เดี๋ยวนะเอาอย่างนี้ได้ไหมปรับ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 ให้ไอ้ไอ้แถวแถวหนึ่งกับแถวสองมาชิดกันเลย
นี่ทำอะไร
กดไป อ่า
เอาอันนี้มา
อ่าเหยียบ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 นิดนึงเหยียบให้เดินหน้าไป
สุดแล้วไง
ยัง แรง นิดนึง เบาะตัวนี้นะครับเราสามารถเลื่อนถอยหลัง นะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนเดินหน้าได้สุดนะครับ นะ อ่ะลองปรับให้เป็นเตียง ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปแล้วก็ถอยหลังถอยหลังเบาะไปก่อน อ่ากดถอยหลังดึงถอยหลังไปแรงแรง แรงนิดนึงไอ้รางมันใหม่อ่ะมันมันเลยติดเดินหน้าก่อนเดินหน้า อ่าถอยหลังแรง ไม่ไม่ใช่ดึงดึงถอยหลัง อ่ามัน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 ใหม่อ่ะเฟืองใหม่อ่าพอ อ่าไหนลองลองลองเปิดขึ้น อ่ะเปิดลงไปเปิดเปิดนอนลงไปเลยโอเค อ่ะ อันนี้เปิดนอนลงไปเลย อ่ะเปิดนอน